โดยพิธีภาคเช้าเริ่มต้นด้วยคณะสงฆ์และสาธุชน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ทั้งยังได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีประธานนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรจันสีแก้ววิจิตร จากนั้นคณะสงฆ์ได้สวดมนต์บทชัยมงคลคาถาเพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมกันนี้ผู้แทนประธานนำกล่าวก็ได้น้อมนำไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนสาธุชนก็ได้น้อมถวายไทยธรรมและยารักษาโรคแด่คณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกัน ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ค่ะ ส่วนในภาคบ่ายเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย เนื่องในพรรษาแห่งการบรรลุธรรม และพิธีถวายกองบุญการศึกษา โดยมีประธานนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรแพงตาสีหราช ส่วนพิธีถวายกองบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลา โดยมีประธานนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรวรทัยประเสริฐ พร้อมกันนี้คณะประธานและสาธุชนทุกท่านก็ได้น้อมนำปัจจัยไทยธรรม และกองบุญการศึกษาถวายแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ค่ะ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำกล่าวคำปล่อยสัตว์ปล่อยปลา ก่อนที่จะได้เดินทางไปยังสวนสาธารณะบริเวณใกล้วัด เพื่อทำการปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ